สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว กล้องติดปืนสายล่านะครับ ที่ส่วนใหญ่ที่เขาเรียกกันว่ากล้องคอมโบเซ็ตนะครับผม นะครับของยี่ห้อ Bushnell นะครับ Bushnell 3-9x40e ตัวมีไฟนะครับผม Bushnell มีไฟนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเลเซอร์ด้วยนะครับมีไฟฉายด้วยนะครับ Bushnell ตัวนี้นะฮะมีฝากระดกหน้าหลังนะครับเปิดปิดได้นะครับ นี่นะครับ มีเลเซอร์สีแดงปรับในนะครับปรับในก็คือเปิดฝาเนี่ยแล้วก็จะมีปุ่มปรับอยู่ด้านในปรับเสร็จก็ปรับ ขึ้นลงซ้ายขวาปรับได้เหมือนกล้องติดปืนเลยนะครับสีแดงนี่แรงนะครับกลางคืนนี่ได้ประมาณเกือบ100 เมตรเลยนะครับเลเซอร์ตัวนี้ แล้วก็มีไฟฉายด้วยนะครับไฟฉายนี่กลางคืนนี่เกือบได้ประมาณ50 เมตรเลยเพราะว่าซูมกว้างเป็นแนวกว้างได้แล้วก็ สามารถหมุนซูมเป็นเส้นเป็นลำได้นะครับ 5-60 เมตรได้เลยนะครับสว่างมากตัวนี้ Ultrafire นะของ Ultrafire เลย เลเซอร์ตัวนี้แท้ Danger เลยนะครับ กล้องตัวนี้นะครับผมจะมีไฟนะครับเปิดไฟได้นะครับตรงนี้นะครับ เปิดไฟไฟก็จะอยู่ในเส้นเล็งนะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะฮะแสงนี่มันจ้าพอสมควรนะครับ เส้นเล็งก็จะเป็น mil dot แล้วก็มีขีดล่างยิงเผื่อได้นะครับ นะครับซูมได้9เท่านะครับตัวนี้กล้อง Bushnell ตัวนี้ก็ระยะประมาณสัก5 ถึง 100 เมตรโดยประมาณนี้ใช้ได้เลยนะครับสวยงามฮะน้ำหนักกำลังดีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหางหนูนะครับสำหรับกดเลเซอร์นะครับสมมุติว่าถ้าเราหยิบมาเนี่ยกดเลยหางหนูปุ๊บ เลเซอร์ก็จะออกปล่อยก็ดับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันค้างก็ได้เพียงแค่เปลี่ยนตูดหางหนูเนี่ย ให้เป็นตูดตัวนี้เราแถมให้ฟรีนะครับตูดตัวนี้นะครับแถมให้ฟรีเลยนะครับ สลับเปลี่ยนได้นะครับสวยงามนะครับผมดูนะฮะ เห็นไหมครับ สวยงามทนทานมากนะครับใส่ได้กับปืนทุกแบบนะฮะราง11ราง20มิล บอกได้จะเอาขาจับแบบไหนนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ